ในการตีผังสร้างบ้านนั้นนะครับ ปัจจุบันมีเครื่องไม้เครื่องมือที่มาช่วยในการหาฉากของผังที่มีความแม่นยำมากนะครับ แล้วเมื่อก่อนช่างหาฉากของผังอย่างไร ให้มีความแม่นยำ หลายท่านคงเคยได้ยินสูตรหาฉากแบบ 3 4 5 นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าถึงที่มาที่ไปของสูตรนี้กันครับ ปกติแล้วเวลาเราจะวางผังปักหมุดเพื่อสร้างบ้านสร้างอาคารเนี่ยนะครับ เราก็จะหาแนวที่ได้ฉากกันก่อน 2 แนวนะครับ โดยแนวแรกก็อาจจะอ้างอิงกับรั้วกับแนวเขตถนนหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็อีกแนวหนึ่งเราก็ต้องทำให้มันได้ฉากกันกับแนวแรกนะครับ สมมุติว่าผมได้มา 2 แนวตามเส้นสีเขียวแล้วนะครับ ผมก็จะมาตรวจสอบความได้ฉากนะครับ โดยที่วัดไปด้านแนวนอน 3 เมตร แล้วก็ด้านแนวตั้ง 4 เมตรนะครับ ถ้าได้ฉากนะครับ ด้านที่อยู่ระหว่างปลายทั้ง 2 อันเนี่ยนะครับ ก็จะต้องวัดได้ 5 เมตรนะครับ อันนี้ก็จะได้ฉากเป๊ะเลยนะครับ แล้วที่มาที่ไปของการวัดอย่างนี้เป็นมาอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เรื่องนี้ต้องขอขอบคุณคุณพิธานะครับ พิธาในที่นี้คือพิทาโกรัสนะครับ ซึ่งคุณพิทาโกรัสเนี่ยเขาเป็นชาวกรีกโบราณ คุณพิทาโกรัสเนี่ยนะครับ เขาได้ค้นคว้าแล้วก็พิสูจน์ทฤษฎีบทพิทาโกรัส โดยทฤษฎีบทของเขาเนี่ยได้กล่าวไว้ว่ารูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้านตรงข้ามมุมฉาก จะเท่ากับผลรวมของพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้านประกอบมุมฉากครับ หมายความว่าถ้าผมมีรูปสามเหลี่ยมมุมฉากอันนึงนะครับ ที่มีด้านตรงข้ามมุมฉากยาว C นะครับ และด้านประกอบมุมฉากยาว A และ B ตามรูปครับ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ ก็คือสี่เหลี่ยมสีเทาๆในรูปนะครับ จะมีพื้นที่เท่ากับสี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้าน A และด้าน B บวกกันนะครับ ก็คือพื้นที่ของสีเทาจะเท่ากับพื้นที่ของสีเขียวบวกกันนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้านตรงข้ามมุมฉากหรือด้าน C เนี่ยนะครับ ก็จะเท่ากับ C คูณ C ใช่ไหมครับ C คูณ C ก็คือ C ยกกำลังสองครับ ส่วนพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้านประกอบมุมฉากสำหรับด้าน A ก็จะเท่ากับ A คูณ A ก็คือ A ยกกำลังสอง ด้าน B เท่ากับ B คูณ B ก็คือ B ยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นนะครับจากทฤษฎีบทของพีทาโกรัสเนี่ยจะได้ c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองนั่นเองครับ เมื่อเราได้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสแล้วนะครับ เราก็จะมาพิสูจน์สูตรการหาฉาก 3 4 5 ของเรากันต่อครับ หลังจากที่ผมได้แนวบ้าน 2 แนวแล้ว ผมก็จะวัดออกไป 3 เมตรและ 4 เมตร เหมือนในรูปนะครับ ผมก็จะสมมติให้ด้าน 3 เมตรเนี่ยก็คือด้าน A ด้าน 4 เมตร คือด้าน B นะครับ เราก็จะมาพิสูจน์ว่าด้าน C เนี่ยทำไมถึงได้ 5 เมตรนะครับ จากทฤษฎีบทพีทาโกรัส c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองมันก็จะได้ 3 ยกกำลังสองบวก 4 ยกกำลังสองนะครับ เพราะฉะนั้น c ยกกำลังสองก็เลยเท่ากับ9บวก16นะครับ เพราะว่า 3 ยกกำลังสองได้ 9 4 ยกกำลังสองได้ 16 เพราะฉะนั้น c ยกกำลังสองก็เลยเท่ากับ 25 เมื่อเราต้องการ c ตัวเดียวเราก็ต้องถอด square root 25 เพราะฉะนั้น c เฉยๆนะครับ c ตัวเดียวเนี่ยก็เลยเท่ากับ 5 เมตรนั่นเองครับ นี่คือที่มาที่ไปมาจากทฤษฎีบทพีทาโกรัส แล้วถ้าผมจะลองใช้ตัวเลขอื่นดูแล้วครับ ถ้าผมให้ 2 ด้านด้านประกอบมุมฉากเนี่ยยาว 60 เซนติเมตรและ 80 เซนติเมตรแล้วด้านตรงข้ามมุมฉากจะยาวเท่าไหร่ครับ เราก็ใช้สูตรจากทฤษฎีพีทาโกรัสเหมือนเดิมนะครับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองก็เท่ากับ 3,600 บวก 6,400 เท่ากับ 10,000 นั่นเองครับ เพราะฉะนั้น c เดียวเราก็ถอด square root 10,000 square root 10,000 ก็เท่ากับ 100 เพราะฉะนั้นด้านตรงข้ามมุมฉาก ถ้าแนว 2 แนวนี้จะได้ฉาก ด้านตรงข้ามมุมฉากตรงนี้จะต้องวัดได้เท่ากับ 100 เซนติเมตรนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ